เฮ้ย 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 โอเคฮะ ก็สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Cookie Run Kingdom กันอีกเช่นเคย ผ่อนเสียงก่อนแม่ง แม่งดังเกินนะครับ โอเคนะครับ ก็มันมีตัวใหม่เข้ามานะครับผม วันนี้เราก็จะมาสุ่มนะครับ มากดเข้าเกมกันเลยนะครับ ก็ไม่มีไม่รีรอนะครับ เออ มันน่าจะมีตัวใหม่นะครับ คุกกี้ราชินีน้ำแข็งเนี่ย แล้วก็ตู้มันมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราเช็คบ้านก่อนนะครับ น่าจะไม่มีอะไรให้เก็บละ มา น่าจะพร้อมสุ่มนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูก่อนเลยนะครับ คุกกี้รสปุยฝ้ายนะครับ ก็เป็นคุกกี้ที่มาใหม่เนาะ อย่างที่บอกครับผมจะมาเอานะ แต่เรามีโหมดมาใหม่ก็คือโหมดสุ่ม skin นะครับ ก็คือเป็นโหมดนี้ก็ไม่ใช่โหมดดิมันให้สุ่ม skin เนาะ เราก็จะมาสุ่มของฟรีกันก่อนเลยนะครับ เป็นการเสี่ยงดวงนะครับผมนะ โอเค มา เราก็จะมาสุ่มอันนี้ด้วยนะครับ เอ๊ะทำไมมันเค็มอย่างวะ เฮ้ย เค็มทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ถือว่าเป็นการ test แล้วกันนะ ก็เราก็จะมาสุ่ม skin ต่อนะครับ เออผมจะให้ดูนะครับ แอนิเมชันนะครับ เนี่ยครับแอนิเมชันเนี่ย คือมันสวยกว่าสุ่มคุกกี้อีกนะ เนี่ย โอ้โห โอ้โห เนี่ย โห นี่มันแบบ คือแบบ อยากได้บ้างอะ <laughs> ตัวดีๆไม่เคยมี อันนี้น่าจะเป็นเกลือนะเนี่ย โอเค เรามาสุ่มคุกกี้กันต่อเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มา เอาละครับ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เค็มปะวะ โอ้โห ชัดเจนเลยครับ เค็มครับผม คือมันแบบ โอ้โห นี่สามพันเลยนะเว้ย คือมันแบบ ตาแดง ขอการันตีสักตัว แต่ได้ตาแดงนะครับ เป็นไรไม่รู้ แล้วคุกกี้รสแพนเค้กไม่ต้องมา เฮ้ย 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 ได้อยู่อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ ยังได้อยู่นะครับ ได้หินมา ไอ้รถพายฟักทองนี่ไม่ต้องมาเลยนะ คือผมนึกว่าเทพไงตอนนั้นน่ะ แต่ตอนนี้มองไงก็ไม่รู้นะ มันสายตาผมแบบ อี อี มากๆนะครับ โอ้ เค็มทั้งนั้นเลย เค็มมากๆ มาเว้ย ครั้งนี้ผมคิดว่าต้องสุ่มหนึ่งครั้งก่อนเว้ย เพื่อเรียกดวงนะ เพื่อเรียกดวง เป็นการเรียกดวงที่ค่อนข้างดีนะ เออ เกลือครับ เฮ้ย อย่างน้อยยังมีตานะ ผมคิดว่าตาหน้าต้องได้ตาหวานแน่ๆนะครับ คิดอย่างนั้นนะ แต่แค่คิดนะครับ แค่คิดเฮีย เฮ้ย โอ้หมากฝรั่ง ตัวโง่ครับ ตัวโง่เลย ไม่อยากได้ มัน มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ แบบโคตรโง่เลย มา ครั้งที่สอง หนึ่ง สอง สาม ฮึบ โอ้โห อันนี้ก้ำกึ่งครับ อันนี้ก้ำกึ่ง เฮ้ย ตาหวาน เฮ้ย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม อือ ต้องได้ดีๆแล้วครับท่านผู้ชม ขอตัวดีๆ กี่ตัว หนึ่งตัวปะ มันจะเห็นเป็นหนึ่งตัว เฮ้ย ตกใจนึกว่ามาตัวแรก โอ้ อย่างน้อยยังดีนะที่ได้ปุยฝ้ายมาสองอันแล้วนะครับ มา มา ยังไม่โผล่อีกเหรอ ยัง โน โน ตกใจหมดเลย เฮ้ย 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 ได้มาแล้วเว้ย คุกกี้รสปุยฝ้าย ได้มาแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ เสียงหมดแล้วนะครับ เสียงหมดเลยนะครับ กรีดครั้งนั้นนะครับ กรีดเมื่อกี้นะครับ เสียงหมดเลยนะครับ ขอแสงสว่างสาดส่องมายังโลกนะครับ เป็นอะไรที่สาดจริงๆนะ คือแบบเสียงผมเนี่ยไปแล้วสาดจริงๆนะครับ โอเคนะครับก็นะ ได้มาแล้วนะครับ ก็ไม่เอาอะไรมากแล้วนะครับ ถือว่าได้มาดาวเดียวก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ กูไม่เอาอะไรมากละ ถ้ามีอะไรกรีดกูก็กรีดอีกอะเงี้ย มันมาแค่ตัวเดียวนะครับ เมื่อกี้เห็นมันดาวเป็นตัวเดียวเนาะ เนี่ย มานะครับ การสุ่มรอบสุดท้ายนะครับ ขอไลค์กันด้วยเนาะ สำหรับการสุ่มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สุ่ม โอเค เฮ้ย อันนี้ดีครับ อันนี้ดี อันนี้อาจจะได้เป็นพวกตัวที่ผมตามหาอยู่ได้นะครับ ก็คือมาแลนนะ เอสเปรสโซ่ไม่ต้องมา ชะเอมไม่ต้องมานะครับ มันม่วงไปไกลส้นตีนนะครับ โอเค กี่ตัว น่าจะสองนะ ผมว่าเมื่อกี้เห็น เห็นเหมือนจะเป็นสอง เฮ้ย มาตัวแรกเลยเหรอ ตัวอะไรอ่ะ โอ้ กูอยากกินมาร์แลนด์ไม่ใช่เอ็กเพรสโซ่ไม่ใช่กาแฟ มึงมาทำไมเนี่ย โคตรเกลียดเลยอะโอ้โห ตัวมันก็เก่งนะแต่มันตก meta ไปแล้วอะเหี้ยใครจะอยากได้วะ ตัวที่มันตก meta เหมือนกูแบบอยู่กับคนยุคหินอะเออแล้ว คุยกันอะเออเหี้ย โคตรเหี้ยเลยอะ โห โคตรแย่เลยโผล่มาทำไม ไม่ได้อยากได้เลยสักนิด อืมตกใจโอ้โหมันม่วง ดูจากทีท่ามันม่วงก็น่าจะมานะ มันโผล่เศษหนึ่งมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ แสง มาร์แลนด์ปะ มาร์แลนด์ มาร์แลนด์ได้มาแล้วนะครับไม่ดีใจเลยนะครับ เออ ผมรู้สึกนิ่งมากนะครับ กับการได้มาร์แลนด์ เพราะว่า rate drop มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะมันก็สูงด้วยซ้ำนะที่จะได้ แต่แค่ผมไม่ได้เองเว้ย ถือว่าโชคดีนะที่ได้มาร์แลนด์ เดี๋ยวลองดูเห็นเขาบอกว่า เฮ้ยเฮียตัวนี้แม่งกากตัวนี้แม่งกากนะเดี๋ยวไปลองดูนะว่ามันจะ กากอย่างที่คนอื่นพูดไหมนะ มาเดี๋ยวขอไป ลองปั๊มดูนะปั๊มเวลนะ ผมปั๊มมาแล้วนะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ เวลสามสิบเท่าไหร่ไม่รู้นะทีมที่ผมใช้ก็เป็นทีมนี้เลยนะไปจัดกันได้นะครับ ตัวที่แพ้ทางนะครับก็จะเป็นคุกกี้รสแวมไพร์นะครับ เพราะว่าจะโดนกัด มันชื่ออะไรนะชื่ออะไร ไอ ตัวที่มันถือคาถาเออช่างมันแล้วกัน นะ ก็จะโดนกัดได้ง่ายนะเพราะงั้นก็ เราก็มาเริ่มสลับตัวกันเลยเรา ปุยปุยหรือปุยปุยวางไว้นะแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ วางนะ เฮรถปุยฝ้ายนะ น่าจะโหดน่าจะโหด มา เฮ้ย ทุ่มทีนึงเฮ้ยครึ่งเกือบครึ่งหลอดเลยนะ เฮ้ยแต่ มันเก่ง พี วี พี ว่ะกูเพิ่งรู้ เขาอาจจะเวลน้อยก็ได้ไงเออเขาอาจจะเวลน้อย โห damage หนึ่งพันแปด damage น้อยเกิน อาจจะเป็นสาย support นะมันเป็นสาย support น่าจะเก่ง sup น่าจะสาย heal มั้งเมื่อกี้ผมเห็นขึ้น heal อยู่อะน่าจะ heal แหละนะ ไปอ่านมาแล้วก็มันบอกว่าเป็นฮิวนะครับ ก็โคตรโชคดีเลย กำลังหาตัวฮิวอยู่พอดีนะครับ เราเอาไปแค่สามตัวนะ มาดูกันว่าว่าจะชนะหรือเปล่า เรมอน โกลเบ้าโกลน่าจะโกล ทุบไปครึ่งหลอดเลย โห ผมว่าต็อกน่าจะโกงไป ผมว่าน่าจะถอดต็อกออกก่อนเว้ย อืม โกงอะ ที พี พี เก่งจังเลย ที่ตีมอนนี่มันเพิ่มแต่ละทีให้กูนี่แบบ โคตรเศร้าอะนะ ถอดต็อกออกฮะ โอเค เราจะมาประลองแค่สามคนนะครับ ไปสองดิแค่สามเฮีย มา เฮ้ย หวดไปทีนึง ฮิว โอ้ มันก็ไม่ได้แย่นะ แรงด้วยซ้ำอ่ะ ก็นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการรีวิวปุยปุยกับปุยฝ้ายนะครับ ก็เป็นอะไรที่แรงนะ ก็กดฝากกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงการกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม